เอาละครับกลับเข้ามาสู่รายการปลดหนี้นะครับ ก่อนจะไปเลือกป้ายปลดหนี้คูณ2นะครับ ถามความรู้สึกน้องเอ็มเมื่อตะกี้ตอนเราปลดหนี้ได้เฉลยเวลาแล้วคุณแม่โผล่เข้ามาก่อนรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจ
ที่ทำความฝันของแม่ได้ คือการหมดหนี้ก้อนนี้
แล้วคุณแม่ล่ะเป็นไงเมื่อกี้เห็นบอกไปกอดลูกโหน้ำตาไหลเลยเพราะว่าเราปลดหนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ภูมิใจมากจ้ะ
ภูมิใจมาก
จ้ะ
วันนี้แม่ลูกอยู่คู่กันแบบนี้นะครับ บอกความรู้สึกกันแล้ว ผมอยากจะให้กอดกันหน่อย หอมแก้มกันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการปลดหนี้ในเกมต่อไปนะกอดกันหน่อยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เป็นภาพดีๆนะที่เราเห็นในรายการปลดหนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพาน้องเอ็มเนี่ยไปเลือกป้ายนะครับ ดูสิครับว่าเขาจะได้เวลา 55 วินาทีหรือเปล่า เอาละครับ เราจะมาเลือกป้ายกันแล้วนะฮะปลดหนี้คูณ2ในวันนี้นะครับ ตอนนี้มีโอกาสเลือกแผ่นป้าย 3 แผ่นป้ายนะครับ ในนั้นจะมีเวลาจำนวน 45 วินาที 50 วินาที และ 55 วินาที กติกาครับ เรามีเวลาให้ปลดหนี้อยู่แล้ว 1 นาที แต่ถ้าเกิดเลือกป้ายใดป้ายหนึ่งนะฮะ ได้เวลา 55 วินาทีแล้วทำได้น้อยกว่าป้ายที่เลือกปลดหนี้คูณ2ได้เลยครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเลือกป้ายก่อน 1 2 3 เอาป้ายไหนครับ
ป้ายที่3ค่ะ
ป้ายที่3ครับ เรามาลุ้นกันเลยครับ มาลุ้นกันครับ ขอให้ได้สูงสุด 55 วินาทีนะฮะ มีโอกาสปลดหนี้คูณ2ต่ำกว่านั้นคือ 50 และ 45 1 2 3 แพ้ดึงปึ๊บ 55 วินาที โอ้โห วันนี้ดวงดีนะครับ ได้ 55 วินาที ถ้าเกิดปลดหนี้1นาทีทำเวลาเป็น 54 อย่างเงี้ยคูณ 2 เลยนะ หรือ 55 พอดีก็คูณ 2 แต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นก็ปลดหนี้ได้ แต่อย่าเกิน 1 นาทีก็แล้วกัน พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจากหนี้ 60,000 จะได้คูณ 2 เป็น 120,000 หรือไม่ครับ
เอาละครับวันนี้ครับผู้เข้าแข่งขันของเราจะสามารถปลดหนี้คูณ2ได้หรือเปล่าครับ แค่ทำเวลาต่ำกว่า 55 วินาทีก็รับเงินรางวัลไปเลยครับ 120,000 บาทครับ กับเกมตัดปลายใบมะพร้าวครับ
เอาเต็มตัว 1กดปุ่มเขียวก่อนนะ คุณน้ำค้างเชียร์ด้วยนะ 2ไปแล้ว เอาละครับ โอ้โห ระวังหลุมนะวันนี้ โอ้การแข่งขันของเราแม่ค้าหนมจากก็ปรบมือเชียร์ด้วย เอาเร็วเร็วเร็ว เวลาจะได้หรือเปล่า มีโอกาส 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 โอ้โห เท้าเปล่าด้วยวันนี้แหม วันนี้นะฮะคุณเอ็มนี่ถอดรองเท้าสู้เลย เอาแล้ว แม่เวลาโอ้เฉียดฉิวเฉียดฉิวเร็วหน่อยน้องแพรวิ่งเร็วๆหน่อยนะ เร็ว ยังไงเอาปล นี่ให้ได้ก่อน ไปเร็ว เร็วเข้า แพ้แล้ววิ่งกลับไปแล้ว กลับมากดปุ่มแดงด้วยอย่าลืม โอ้โห แปดเร็วหน่อย เร็วกลับมากดปุ่มแดง เธอเท้าเปล่าด้วยนะครับ วันนี้วิ่งกันมาหลุมก็เยอะ เอาละครับ เราต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะ ว่าเวลาที่เธอทำจะน้อยกว่า55วิไหม หรือบางทีเนี่ย อาจจะมากกว่าแต่ก็ขอให้ไม่เกิน1 นาทีก็แล้วกันอ้าวถอยมาตรงนี้เลยครับ ถอยมาตรงนี้เลยน้ำค้างมายืนฝั่งนี้เลยครับมายืนด้วยกันเลย มารอลุ้นกันนะครับว่าน้ำค้างจะได้ด้วยครึ่งหนึ่งหรือเปล่าผมจะเฉลยเวลานะครับดูนะครับ ว่าจะได้ไหมวันนี้ยังไงขอให้ไม่เกิน1 นาทีก่อนแล้วกัน พร้อมนะ คูณ2ไหม1 2 3ฮึบ ทำเวลาไป1 นาที 13 วินาทีนะครับนั่นหมายความว่าเกินมา13 วินะครับเป็นว่าเกมนี้ต้องเสียใจด้วยนะครับไม่ได้ทั้งคู่เลยครับโอ้โห เอาละครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีเงินปลอบใจมอบให้น้องน้ำค้างนะครับ 10,000 บาทนะฮะแล้วก็ส่วนคุณเอ็มเนี่ยไปลุ้นไทยประกันชีวิตกับเราครับ
ช่วงไทยดูแลไทย
เอาละครับมาถึงช่วงนี้ครับไทยดูแลไทยกับไทยประกันชีวิตนะฮะเรามีทองคำสูงสุดมูลค่า 25,000 บาทนี่ปลดไปแล้ว 30,000 ใช่ไหมถ้าเกิดว่าได้ตรงนี้ 25,000 ก็ถือว่าเกือบหมดหนี้เลยนะอ้าวเชียร์กันหน่อยไทยประกันชีวิตหมายเลขแรกเบอร์อะไรดี
เบอร์ 5ค่ะ
เบอร์
เบอร์ห้า
5อ้าวมาดูเบอร์5 10,000 ไหม
เบอร์ห้าก่อนเลย
1 2 3ฮึบ โชคดีมากป้ายที่2ไทยประกันชีวิตหมายเลขอะไรดี
เบอร์ 3
เบอร์สาม
เบอร์ 3น้องแพรดึงเลยน้องแพรดึงเลย
เบอร์สาม เบอร์สามนะคะ
ให้น้องแพรดึง 1 2 3ฮึบ
สอง
5,000 ส่งไปด้านหลังเลยครับส่งไปด้านหลังเลยเป็น
5,000
15,000แล้วป้ายสุดท้ายไทยประกันชีวิตเบอร์อะไรดี
เบอร์ 1ค่ะ
เบอร์1นะอ้าวมาดูขอให้เป็น 10,000นะ1 2 3โอ้ย
อีก 5,000
5,000 อ่ะไม่เป็นไรครับยังไงวันนี้ก็ได้ไปนะฮะทองคำมูลค่าสูงสุด 20,000 บาท แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณดารารับเชิญของเราด้วยนะฮะปรบมือให้เธอด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในที่สุดนี้นะครับ เวลาใกล้หมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ บางทีนี่นะฮะเราก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับว่าความจนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกหย่อมหญ้า แต่อยู่ที่ว่าเราจะต่อสู้มันได้แค่ไหนนะฮะแต่ถ้าไม่ไหวจริง ๆ แล้วก็เขียนมาได้ครับ และพวกเรายินดีที่จะเดินทางไปถึงหน้าบ้านคุณ ไปช่วยคุณถึงที่ไม่กลัวร้อน ไม่กลัวฝน ไม่กลัวพายุจากทีมงานปลดหนี้โชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ